อ่าก้อยหอยฝีมือครูอาม หอยพร้อมแล้วบ่อาม เครื่องปรุงพร้อม
เอาลุงบ๊อบปลาปึกหน้ามาอีก เด็ดใบนั่นน้ำสั่งเบิดเลยแหละสั่งร่องคุณได้เห็ด
เฮ็ดไปยังเขาเฮ็ดให้เบิดแหละเราไม่ดูอ่ะเขาทำให้หมดแล้ว
ก่อนแล้วใส่ลงไปเลย
อืม
ไม่สนใจคนกินเลยว่าเผ็ดไม่เผ็ด
อืม
ไม่ไม่แผัดก็ไม่เป็นไร
นี่ครับ ผงนัวครับผงนัว
อืม อย่าใส่หลายเด้อเดี๋ยวหัวล้านเลย
ใส่หลายเสียบหลาย พอประมาณครับ
อืม ต่อไป
น้ำตาลน้อยๆต้องน้อยอีดี เดี๋ยวมันรสแสบมันหวาน
ต่อไป
เบียร์ครับ ใส่ข้นครับอันนี้บ่แม่นใส่นี่ครับ
อืม
ใส่ข้นครับ
ใส่บาครับ
อืมบักดีผม
อืม
หัวน้อยสิบสองบาท
ดีหม
ดีผม
เอาใส่อยู่บ่น่ะ
ใส่ครับ
อ้าวไปบอกให้ก็ใส่บีบาทนี้มึงเอ
อืม
อ่าเราเราเบิ่งแหละ
้ย
มันแม่นอยู่บ่
มีอะไรก็ใส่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 ลงไป
ไอ้ผมครับ
อืม
น้ำปลาครับลุงเอฟน้ำน้ำปลาครับ สั่งเลย
อืม
สั่งลูกพ่ออครับ
อื้อฮือ
สั่งเลยครับลุงเอฟน้ำปลา
อย่าทำเสียงกันเอาไม่ได้เมียเลย
อ้าวน้ำปลาแน่โอ้ย ตีตีไอายโซโซไอายซะบ่
ว่ามันสิเป็นตาแซ่บอยู่บ่ล่ะ ใส่อ้ายก็ใส่บ่ได้
เนาะ
ใส่ก็ได้ซ้ำใส่แล้วกันหยิบเอาเองคือเขา
เปิดพัดลมให้เลยอายก็ได้ขี้เดือครับน้ำปลาครับ
คือรุ่นนี้บ่ต้องชิมเลยนะรุ่นนี้
คือว่า
คือคือเฮ็ดเสร็จเฮ็ดเสร็จปุ๊บนี่บ่ต้องชิมครับใส่จานเลย
ไอสอนคุกแน่พี่ว่า
บ่ซิมบางแต่นใส่บีแล้ว
อ่า ยุคนี้คิดแต่คิดแต่ด้วยกันครับอืมหัวไปเลย อุ้ยจุ้ยตก
โอ้จอย
อืมหาคนบ้างครับ คนสามร้อยหกสิบองศาครับ
อืมพอพอแล้วใส่หอมติล่ะใส่หลายๆหน่อยเด้อหอมคือมันคือสิได้หลายๆนะ
อามคนไหมน่ะ
ไม่เหมือนคนเลย
อืม
ชิมก่อนครับอันดับแรก
เชฟเลี้ยวบ่เนี่ย
ฮะ
เชฟเลี้ยว
บ่เก็บได้แถวนี้นั่นแหละ มือดีขึ้นดีก็ไปปลุกเอาอยู่อยู่อยู่สำนักงานนั่นละ
กินบางหน้าวกินบางหน้าวอ่อนไหม
ขอให้ได้เก็บ
เอามันมีสนั่นนั่นแหละบางหน้าบ่สนเอง
เออ อย่าไปถ่วงติงในคลิปนะ
อืมไอ้นู่ไอ้สัตว์กูเอามาไอ้พร้อม
โอ้ย ถอดเสื้อให้กูเฮ็ดให้กูพ่อใหญ่อันนั้นเลยพ่อใหญ่โจ๊ะโจ๊ะนะ
อุ้ยหั่นบักนาวอีพอ
มึงกายไปหันมึงกระเบิงในตี
หั่นแบบกลางครับบ่เอาแกนออกเลยนะ
ครับมาพบกับท้าวบัวไล่
หัวไผนี่
บอก
เบิ่งหั่นบักนาวพี่สมเจ้าสิให้ข่อยบีบจังไดเอานี่เบิ่งกลางอยู่นี่
กระบี่ไปที่ละโคตรหันให้แพงเลย
โอ้ ย
ยังว่า
อุ้ย
บ่เคยพอ
อีพ่ออีแม่
ถอดเสื้อเฮ็ดจังซี่ให้กว่าสม
เจ๊สวัสดีค่ะ
จะให้กว่าสมตำโจ๊ะโจ๊ะเลย
คนเขาหันให้แพงเลยตัวก็เฮ็ดไปเป็นหยังไงนี่เออ
โจ๊ะโจ๊ะ เออ
คลิปนี้แหละ
ใส่แล้วหันแล้วก็หันให้แพงเลย
คลิปนี้แหละดังแท้
มัน มันกระโพดเบิ่งหั่นเบิ่งนาวท่านร่องหั่นน่ะ
เราเคยแล้วรอบหนึ่งถือจ้าไปแล้วรอบหนึ่ง
เออ
ก็ก็อามก็อามไม่บอกน้อยว่าหั่นแบบนี้นะ
อุ้ยถ้าหันดีๆ จะชนะทวงบ่
เออมันเป็นคอนเทนต์
โอ
เออ
้
เออ
บัดได้เมียดอกจังซี่
บ่ได้จะได้ลูกสองเลย
เออ
เอาบ่
ว่าไปเลยแล้ว
เออ
อามบอกว่านาเลย
โอ
เออ้ บ่ทวงความแหละเมื่อกี้นี่ว่าบ่ได้เมียดอกว่าซั่น
แต่ถ้าอาร์มได้เมียแล้วยังไม่ได้ลูกอาร์มมาติดต่อคุณบ๊อบได้
เหรอ
อืม อืม
เราอะไรเราซอยเหลือได้แล้วก็สิซอยดอก
อันนี้เก็บเป็นบังนาวเอาก่อน
เออ
ซอยตัวกับซอยกันมาแต่โดนเลย
เออ
เออ
สำนันตัวเฮ็ดจะได้เอา
แต่บ่เห็นบ่นิทานกล่อมลาวหมอนั่นสึกบวชจากใหม่ๆบ่ได้เมียจักเทื่อบ่ได้ลูกจักเทื่อเฮ็ดการบ้านมันว่าโอ้ยก็ทั้งคืนก็จังซั่นตั่วน่ะเฮ็ดจั่งใดมันวะ <laughs> โอ้ยเบิ่งคลิปจั่งซี้เบิ่งก็ตลกอีหลีเดะ
โอ้ยเจ็บมากเจ็บมาก
เอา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 
โอ้ย
ก็หนูอยากออกมา
โอ้ใส่ใช้เวลาเฮ็ดเกือบ10 นาทีเออใส่เข้าไป
เอาเอาไม่ร้องเลยเหรอ ฮะ ไม่ร้องเลยเหรอฮะไม่ต้องมายิ้มหรอกนะกัน
เออใส่อะไรลูกทำชุดอะไรนี่
ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ
เล็ดกันเปื้อ
ขี้ดื้อเอ้ย
อ้อใส่เข้าไป
ใส่หลายๆใส่หลาย
อ่ามีอะไรก็ใส่ใส่ใส่ลงไป
เออใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
บ่แสบบ่แสบเลย
เออ
นี่นี่นี่บอกไอ้ดัง ๆ อาจารย์เยี่ยงศักดิ์อะไรเนี่ย
เอ๊ะทำไมไม่ใส่
เออ
อุ้ย
เสื้อล่ะ
ใบมะกรูดก็ใส่ทั้งใบเด้อครับพี่น้องบ่แม่นว่าหั่นสักมาเลย
เออ เออ
เอ๊ะทำไมไม่ใส่เสื้อล่ะทีนี้
เอาพี่นิชาไม่รู้จักเหรอหม่อมถนัดเสียว
เออ
โอ้ ไม่ใส่ผ้ากันเปื้อนอีก
เขา เขาเขาเขาโชว์ซิกแพค
อืม จะไปใส่อะไรผ้ากันเปื้อนน้ำยังไม่ได้อาบเลย
อืม คนอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้ว่าคนอะไรไม่อายเลยอ่ะ
อืมใช้คำว่าเหม็นไม่ได้ต้องใช้คำว่ากุย
ใช่ ถ้าไม่สกสกปรกจริงๆทำไม่ได้นะ
อืม หาซื้อไม่ได้นะพี่นชาหาซื้อไม่ได้นะนี่ความสกปรกนี่เนี่ย
ถ้าผู้หญิงนี้ใช้ไม่ได้ เฮ้ย
เออ นั่นๆๆ
หอม
ไม่ตัวตนที่แท้จริงเลยเนี่ย
เอาละครับ
เออ เอาเจ้าซิมก่อนเถอะ
อืม
คืออาบน้ำยังไม่ได้เช้าเลยอาบแล้ว
ไม่อร่อย ชิมกัน ดูกัน
ว่า
อืม
ในจะอาบตอนเย็น
อ่ะ ใส่ใส่จานใส่จานอ๋อบ่ทันแซ่บอยู่วะเนี่ย
อืมอย่างนี้
อืมอะไรวะ
โอ้ฝีมือตกไหนอยู่ได้ความนี่ตามจริงนี่บ่พอ2-3นาทีก็แล้วนี่
หนังตากระตกครับจน
ความจริงสีมือไข่เจียวหนูไม่ตก
บ่
ไม่ตกเลย แล้วก็หนูทำเป็นพิซซ่า ไข่เจียวพิซซ่าก็ไม่ตก
ในลิซ่า อะไรลิซ่า
อ่า
พิซซ่า
อ้าวเหรอนึกว่าลิซ่า
อ่า
คือฝีมือของราชามีหน้าไส้กรอกราดช็อกเอ้ย
อ่า
อ่ะเสร็จแล้ว
ราดมะเขือเทศด้วยนะคะ ซอสมะเขือเทศ
อ้าวใส่จานมาสิล่ะ
จาน
ฝีมือหนูไม่ตกเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เอามาไปเอ้ยนายชายไปเอาจานไปพ่อ
อีหย่อยเฉย
เอาเอาเอาจานให้ให้ให้พ่อ
หน่อยนั่น
พระอามไอของญี่ปุ่นที่ว่า
ยังไม่พอ
เอาด้วย
แสบๆจมูกเขาเรียกอะไร
มาอีก
หน้ามาจำอ่ะเออมาจำเลย
อ่าเอาจานมา โอ้ย เสิร์ฟจานให้แล้ว
นะ
เจ็บท้องวัดเวร
นัชชาจะชิมก่อนไหม
ไม่ หนูไม่เอา
ฮะอามเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
วันนั้นคุยกับพี่อิ๋วไอ้ที่มันแสบจมูกอะนะ มันออกดังไงนะ
ไปยังครับ
ไอ้ของญี่ปุ่นนี่นะ ที่ว่าเขียวๆน่ะ
ซามูซิ
เออ วาซาบินะเว้ย
อ๋อเออวา
แต่จมูกโดนแล้วกันดาวไหล
วาซาบิ
อ่าโอเค
ซาซามูชิใส่เลย
โอเคนะครับใส่จานแล้วนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ
น้องยาแต่จมูกเลยแล้ว
สวัสดีครับ